ค่ะ วันนี้ก็มาพบกันในรายวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ มาพบกับคุณครูปุ้ยนะคะ วันนี้มาพบกันในเรื่องของไตรยางค์หรืออักษรสามหมู่นั่นเองนะคะ ไตรยางค์ไตรยางค์นะคะ เป็นการแบ่งพยัญชนะออกเป็นสามหมู่ค่ะ ซึ่งนักเรียนจะจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าพยัญชนะไทยเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวด้วยกันด้วยกันนะคะ เราโดยราคาจะแบ่งเป็นอักษรสูงค่ะ อักษรกลางและอักษรต่ำนะคะ งั้นนักเรียนมารู้จักอักษรสูงกันก่อนเลยค่ะ อักษรสูงนะคะจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวค่ะ ก็จะมีนะคะ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอฐาน ทอถุง ฝอฝา ฟอฟัน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ และหอหีบนะคะ คุณครูก็จะมีเทคนิคในการจำนะคะ ทริคเล็กๆนะคะ ให้นักเรียนได้จำนะคะ ก็คือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนั่นเองนะคะ ทั้ง สิบเอ็ด ตัวนี้นะคะ จะอยู่ในอักษรเสียงสูงค่ะ อักษรสูงนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาดูกันที่อักษรกลางนะคะ อักษรกลางจะมีทั้งหมด เก้า ตัวค่ะ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอประตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างนะคะ เทคนิคการจำก็คือ ไก่แจ้ดิ้นตายบนปากโอ่ง หรือนักเรียนที่นักเรียนเคยท่องนะคะ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งก็ได้นะคะ คือเหมือนกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ อย่างสุดท้ายก็คืออักษรต่ำ อักษรต่ำนะคะ จะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว ซึ่งเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ คือนักเรียนจะจำอักษรอักษรสูง อักษรกลางได้นะคะ ที่เหลือทั้งหมดก็คืออักษรต่ำ ซึ่งอักษรต่ำนะคะ จะแบ่งเป็นต่ำเดี่ยวและต่ำคู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูต่ำเดี่ยวกันก่อนเลยนะคะ ต่ำเดี่ยวจะมีอยู่ในกันสิบตัวนะคะ ก็คืององูยอหญิงนอเนนอหนูมอม้า ยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนและลอจุฬานะคะ เทคนิคการจำก็คืองูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะคะ และต่ำคู่นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะคะ ได้แก่คอควาย คอระฆัง คอคน ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชิญ ทอนามนโท ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และฮอนกฮูกนะคะ เทคนิคการจำก็คือพ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างห่อนะคะ การเทคนิคการจำนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ อักษร อักษรสามหมู่หรือที่เราเรียกว่าไตรยางค์นะคะ มันจะมีอักษรเสียงสูง เสียงกลาง และเสียงต่ำนะคะ คุณครูก็มีเพลงนะคะ ให้นักเรียนเอาไว้จำกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
พยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัวแบ่งออกเป็นสามหมู่ที่เขาเรียกว่าไตรยางค์ อักษรสามหมู่ก็คือเสียงสูงเสียงกลางและเสียงต่ำ พี่ฝากถุงข้าวสารให้ฉัน และทอสันธานสอฤษีสอสาลาและขอควร คืออักษรสูงสิบเอ็ดตัว พี่ฝากถุงข้าวสารให้ฉัน และทอสันธานสอฤษีสอสาลาและขอควร คืออักษรสูงสิบเอ็ดตัว พยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัวแบ่งออกเป็นสามหมู่ที่เขาเรียกว่าไตรยางค์อักษรสามหมู่ก็คือเสียงสูงเสียงกลางและเสียงต่ำ ไก่จิกเด็ก เด็กตายบนปากโอ่งไก่จิกเด็ก เด็กตายบนปากโอ่งต่อประตักดอชดาอักษรกลางมีอยู่เก้าตัว ไก่จิกเด็ก เด็กตายบนปากโอ่งไก่จิกเด็ก เด็กตายบนปากโอ่งต่อประตักดอชดาอักษรกลางมีอยู่เก้าตัว พยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัวแบ่งออกเป็นสามหมู่ที่เขาเรียกว่าไตรยางค์อักษรสามหมู่ก็คือเสียงสูงเสียงกลางและเสียงต่ำ พยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัวแบ่งออกเป็นสามหมู่ที่เขาเรียกว่าไตรยางค์ ยังมีอักษรต่ำก็คือที่เหลือยี่สิบสี่ตัว ไก่จิกเด็ก เด็กตายบนปากโอ่ง พี่ฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ยังมีอักษรต่ำก็คือที่เหลือยี่สิบสี่ตัว